สเรนเมียนห้วยเสนงเป็นแหล่งรวมน้ำใจ เมียนพนมสวา กราบไหว้ปู่สามปู่ดุล เมียนต้องเขาสลา ล้ำค่าพนมคู่บุญ
มาจากทางทิเบตส่วนหนึ่งแล้วก็มารวมกับ
ประคำเครื่องเงินสมบูรณ์
กลุ่มของจามทาง พี่บอกว่าโอ้ยอบรมน่าเบื่อหน่ายเราไป
ของดี
ดูโน่นดูนี่นะก็อื่นๆนะคะคุณครูประวัติศาสตร์ต้องเรียนรู้ในอุษาคเนย์นะคะดิฉันชื่ออุษาตอนแรกนะคะอุษาได้แค่ปริญญาตรี
น้องตองมาไม่ครบค่ะ อาจารย์นวลพันธ์
แล้วเราได้ ผู้ เรียกว่าผู้รู้มากมายนะครับ ในชมรมของเราครับมีตั้งแต่ดรวิ
เป็นคณาจารย์ที่สอนสังคมศึกษาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนการ
ก็วันนี้จะเป็นวิทยากรไปกับท่านทั้งวันเลยค่ะ
ก่อนเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาเรื่องราวการจัดแสดง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
แหล่งโบราณคดีปราสาทพนม อำเภอปราสาท แหล่งโบราณคดีบ้านดอนสวรรค์ อำเภอชุมพลบุรี แหล่งโบราณคดีอ่างเก็บน้ำลำพอก อำเภอศรีขอรภูมิ ล้วนแสดงถึงการ
ห้องธรรมชาติวิทยาก็จะจะแสดงข้อมูลเบื้องต้นของพิพิธของจังหวัดสุรินทร์ค่ะด้านบนนะคะท่านจะเห็นว่าเป็นแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเจ็ดกว่าช่องเลยนะคะคือตามแนวเขตแดนที่ติดต่อกันทั้งหมดเก้าหลักตั้งแต่จากจังหวัดอุบลราชธานีลงไปสู่จนถึงจังหวัด ที่เราพบเนี่ยบ่อ บ่อที่พบว่ามีการขุดมาใช้ก็รอบๆเขาสวายค่ะก็ยังมีหลักฐานอยู่นะคะแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ตามส่วนใหญ่ในในในภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือสามารถในอดีตนะคะก็สามารถขุดศิลาแลงมาใช้ได้นะคะศิลาแลงเนี่ยจะนิยมทำฐานปราสาทนะคะทำทางค่ะ ก็อยู่ในช่วงอำเภอชุมพลบุรีค่ะที่ที่บ้าน บ้านโนนสวรรค์ที่อำเภอชุมพลบุรีนะคะแล้วก็เคลื่อนย้ายเอามาจัดแสดงที่นี่แล้วก็จัดในลักษณะที่เป็นจำลองตามตามสภาพเมืองจริงๆโบราณก็เป็นชุมชน ในช่วงหลังรองลงมา แสดงในตู้ตัวอย่างที่จัดแสดงในตู้จัดแสดงนะคะส่วนใหญ่ก็จะพบในโคในหลุมศพค่ะ ในหลุมศพก็จะมีทั้งเครื่องใช้ เครื่องประดับนะคะมีเอ่อ เราพบตั้งแต่ ขวาน ขวานที่ทำจากจากหินนะคะขวานที่ทำจากสำริดนะคะ
ไม่แล้วไหนที่อยู่ตรงไหนก็ได้
ตั้งนานแล้วเลยครับ เขียนว่าอะไรเนาะศิลปะ
ที่โนนสิมาใหญ่โนนสิมาน้อยที่บ้านไผ่ฝานะคะก็จะพบหลุมใบเสมาเช่นกันนะคะซึ่งการปักใบเสมาเนี่ยเขาก็จะปักบริเวณก็หรือว่าล้อมรอบสถาน กลุ่มอีกคนโบราณแถบนี้นะคะว่ามีอาณาจักรมูลนะคะก่อน
เสียใจ มาแล้วเนาะ
จะปล่อยไหมนะปล่อยปล่อยไปพัก
ก็คือประตูทางเข้าจะอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางของ
ทำไมไม่เรียก
ของระเบียงคดแต่ละ
ควายปุระม้าปุระทำไมเรียกว่าโคปุระ
ก็อันนี้เป็นเป็นคำศัพท์ในทางสถาปัตยกรรมของ คำของของศิลปะขอมค่ะที่เขาจะเรียก
หมายถึงว่ามันจะ
นี้นะคะศิลปะ สร้างมาแล้วเมื่อประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ปีนะคะแกะสลักเป็นพระเอ่อเป็นรูปของพระพิฆเนศแกะสลักจาก เรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อักษรของโบราณนะคะภาษาขอมนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปักปันเขตแดน ในรูปแกะสลักนะคะจะนำมา อันนี้ก็คือ ในในปราสาทหลังนี้ก็มีเฉพาะศิวลึงธรรมชาติสวยัมภูลึงองค์นี้เท่านั้นค่ะ ค่ะ สร้างถวายให้กับองค์พระศิวะค่ะ ก็เวลา
ศิวลึงคืออะไรครับ
ศิวลึงก็คือศิวลึงก็คือสัญลักษณ์แห่งเพศชายค่ะ
ไม่รู้ อ๋อ
สัญลักษณ์แห่ง
ศิวลึงที่สมบูรณ์นี่มีแค่นี้หรือเปล่าคะหรือว่า
อ๋อมีมีมีอยู่แค่นี้ค่ะ คือ ค่ะของของของดั้งเดิมมีอยู่แค่นี้ค่ะก็คือ ไปชมอีกสองหลังค่ะ
เต็มเตือนกีเด้อ
เอาร่มมาด้วย
ใช้น้ำหนักของหินทับกันเอง โดยการวางเหลื่อมกันก้อนหินเหลื่อมกันไปนะคะแล้วก็ ให้ให้ให้น้ำหนักของหินแต่ละก้อนนี้ทับกันเองแล้วก็ ตรงไหนที่มันเหลื่อมออกมามากเขาก็จะใช้
ศูนย์แปดเก้าแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์แปดเจ็ด
ถ้าบอกว่ามีช้างมีสตรี อยู่ข้างนอกปราสาท
อ๋ออยู่บริเวณ
เขียนแต่อะไรนะ
ด้านนอกของปราสาท
ช้างลายสตรีก็มี และลาย
ก่อสร้างนะคะท่านก็จารึกไว้ว่า ท่าน ท่านได้สร้างอโรคยศาลานะคะประจำชุมชน ตรงนี้ก็ได้ มีสุรินทร์มีห้าแห่งก็คือปราสาทตาเมือนธมนะคะ ปราสาทบ้านเฉลียงซึ่งปัจจุบันถ้าไปดูก็เป็นสระน้ำค่ะตัวปราสาทนี่ก็เป็นหินอยู่แล้วนะคะเชิงเชิงบาทด้านบนนะคะแล้วก็ส่วนยอดส่วนยอดก็จะ เอ่อเรียงต่อด้วยศิลาแลงนะคะแล้วก็ แพทย์ผู้รักษาสองคน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ธุรการจดสถิติผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคนนะคะมี
ศาสนา แล้วก็ เกี่ยวกับ
งั้นเดี๋ยวตุ๊กลงไปก่อน
เป็นตัวแทนมหาสมุทรที่ล้อมรอบจักรวาลไว้นะคะศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ สันนิษฐานว่า ส่วนยอดที่ไม่มีนะคะก็มีข้อสันนิษฐานอยู่สองข้อนะคะก็คืออย่างหนึ่งก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ส่วนก็ยังแกะสลักยังไม่เสร็จนะคะด้านหน้า ด้านหน้านี้เอ่อ ส่วนที่เป็น เห็นเป็นโมทีฟก็ ยังไม่เบ้า
แล้วก็